เตรียมความพร้อมเรื่องพวกนี้มาอยู่โดยตลอดอยู่แล้วเพียงแต่ว่าการบอกกล่าวผ่านสังคมภายนอกเนี่ยอาจจะไม่ได้รับรู้กัน
ครับครับ
ก็เลยทำให้ตกใจกันพอสมควรว่าเราจะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเสียเปรียบคนอื่นเสียเปรียบประเทศอื่นเขาหรือเปล่า
ครับครับ
อืมครับ
ลีกวนยูเนี่ยนะครับ
ฮะ
เมื่อครั้งที่เริ่มเป็นเอกราชเมื่อปีคศ 1965 ในสิงคโปร์นั่นเนี่ยมีชาวจีนที่พูดภาษาจีน
อืม ครับ
ชาวมาเลที่พูดภาษามาเลนะครับแล้วมีพวกสิงหนที่พูดภาษา
อืม อ่าฮะ
สิงหนนะครับซึ่ง3กลุ่มนี้เขาไม่พูดภาษาอังกฤษ
ครับ อืม
แต่ลีกวนยูที่เขาทำได้สำเร็จอย่างหนึ่งก็คือเขาบอกว่าต่อไปนี้ไม่ได้แล้ว
ฮะ
เราจะรวมเป็นชาติเดียวกันนั้นเนี่ยเราจะต้องมีภาษาที่สอง
อืม พออืม
นั่นก็คือใช้ภาษาอังกฤษซะ
ครับ
ซึ่งเขาก็ฟันฝ่าอุปสรรคอยู่หลายปีนะครับกว่าจะสำเร็จก็ประมาณสัก15
ฮะ
ปีถึงจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างที่จะให้ทุกหลักสูตรนั้นมีภาษาอังกฤษแฝงอยู่นะครับครับ
อืม อืมแต่ว่าเดิมก็คือใช้ภาษาถิ่นว่างั้นเนี่ย
คนจีนก็เรียนภาษาจีนครับ
ภาษาถิ่น ฮะ
คนจีนก็จะไม่ยอมเรียนภาษามาเลมาเลไม่ยอมเรียนภาษาจีน
ไม่ยอมเปลี่ยนเหมือนกัน
ไม่ยอมเปลี่ยนเหมือนกัน
ไม่ยอมเปลี่ยนนะฮะ
ครับต่างคนต่างมีวัฒนธรรมของตัวเองครับครับ
เออ ครับ อืมถามอาจารย์นิดนึงก็คือมีข้อสงสัยก็มีคนถามมาที่ผมเยอะเหมือนกันนะอาจารย์ฮะ
ครับ ครับ
เรื่องที่มีนักศึกษาที่ไปเรียนนักศึกษาไทยเราเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปเรียนที่อียิปต์แล้วก็กลับมา กันเนี่ยหลายคน
ครับ
หลายคนทีนี้ยังไม่รู้ว่าจะกลับไป เรียนต่อที่อียิปต์อีกหรือเปล่าหรือว่าจะเรียนต่อที่นี่อันนี้เรื่องการ เทียบโอนหน่วยกิตเนี่ยทางถ้านักศึกษากลุ่มนี้สนใจจะมาเรียนต่อที่รามคำแหงเนี่ย เทียบหน่วยกิตกันได้ไหม
คุณเฉลียวถามคำถามนี้เนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวผมเล่ายาวนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมเล่ายาว
<laughs> ฮะ
คือครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยไปอียิปต์ไปกับท่านอาจารย์รังสรรค์ไปกับท่านประจวบชัยสาร
ฮะ อืมครับ
เราไปเนี่ยก่อนที่เราจะไปเนี่ยบังเอิญทางสถานทูตที่นั่นทราบ
อืม
ก็เลยแจ้งเรามาว่าทางนักศึกษาไทยที่นั่นอยากจะพบนะครับประมาณสัก
อ๋อครับ
เกือบ 7-8 ปีแล้วครับ
อืม
นักศึกษาไทยที่นั่นอยากจะพบเรานะครับเราก็สงสัยเหมือนกันว่าอยากจะพบเรื่องอะไร
ฮะ
นะครับไปถึงเนี่ยปรากฏว่าเขามาเจอเราจริงๆมากัน30กว่าคน
อืม อืม
นะครับเรารอเราจนกระทั่งถึง5 ทุ่ม5 ทุ่มกว่านะครับก็เครื่องบินเราเข้าก็ดีเลย์แล้วก็เกี่ยวเรื่องการตรวจคนเข้าเมืองด้วยนะครับ
ฮะ อืม
นักศึกษากลุ่มนี้เนี่ยพอมาพบปั๊บเนี่ยเขาสะท้อนให้ฟังบอกเขาบอกว่า เนี่ยที่เขามาเรียนหนังสือที่อียิปต์เนี่ยนะครับ
อืม
หลายคนมาจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
แล้วหลายคนมาเรียนที่อียิปต์นั้นก็ไม่ได้เรียนอยู่ในกรุงไคโรเรียนอยู่นอกเมือง
อืม อ๋อฮะ
นั่งรถไฟข้ามคืนมากว่าจะมาถึงไคโรนะครับ
<laughs>
แล้วปรากฏว่าสิ่งที่เขาพูดคืออย่างนี้ครับคือเขาบอกว่าเหตุที่เขาไปเรียนที่อียิปต์นั้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าระบบการศึกษาไทยไม่รองรับเขา
อืม อ๋อ
นะครับนั่นก็คือเขาไม่สามารถต่อในสถาบันอุดมศึกษาในประเทศไทยได้
อืม
เขาก็เลยไปเรียนที่อียิปต์บางคนก็ได้ทุนบางคนก็ได้ทุนเอาทุนส่วนตัวไป
อืมอืม ฮะ
นะครับซึ่งเราเองเราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเกิดปัญหาแบบนั้นนะครับในท้ายที่สุดเนี่ยคุณเฉลียว
อืมอืม ครับ
ท่านอาจารย์รังสรรค์ท่านก็พูดขึ้นมาบอกว่าเนี่ยคุณเรียนที่นี่ถ้าวุฒิคุณไม่ได้รับการรับรองโดยกพก็ไม่เป็นไร
อืม ฮะ ครับ
มาสมัครเรียนที่รามเดี๋ยวเราจะเทียบโอนให้
อ๋อ
นะครับ นั่นก็คือ
อืม
การเทียบโอนหน่วยกิตต่างๆเนี่ยนะครับในระบบของรามคำแหงนั้นเราเปิดกว้างพอสมควร
อื
แล้วสิ่งหนึ่งที่สังคมไทยเข้าใจผิดเนี่ยนะครับก็คือในประเทศไทยนั้นเนี่ยองค์หน่วยงานที่รับรองหรือเทียบวุฒิเนี่ย
ครับ อืม
นะครับไม่ใช่กพนะครับ
ฮะฮะ
กพไม่ใช่เทียบวุฒิกพมีหน้าที่ดูวุฒิแล้วก็ตีราคาของวุฒิ
อืม
นะครับสกอก็เองก็มีหน้าที่ในการที่จะดูหลักสูตรต่างๆว่าเข้าเกณฑ์หรือไม่
อืม ครับ
คนที่ทำหน้าที่ในการเทียบวุฒิคือสถาบันการศึกษาครับ
อืม
นะครับก็คือเราสามารถที่จะใช้พรบการศึกษาแห่งชาติเนี่ยในการเทียบวุฒิของเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่เป็นปัญหาครับถ้าสมมตินักศึกษาไทยกลุ่มนี้ที่เดินทางกลับมาแล้วอยากประสงค์ที่อยากจะมาเรียนรามเนี่ย
อืม ฮะ อืม
เรา
ยินดีเต็มที่เลย
อ้าแขนต้อนรับเต็มที่ครับ
<laughs> ยินดี
อ้าแขนต้อนรับเต็มที่ครับ
ยินดีเต็มที่เลยนะครับจะได้เพิ่มจำนวนนักศึกษาของมหาวิทยาลัยขึ้นไปด้วยนะฮะ
ครับครับ ครับ
อืม
คงจะไม่ใช่ประเด็นนั้นประเด็นเดียวครับคือเป็นประเด็นที่ว่าเราอยากจะเห็นเขามีอนาคต
ครับ ฮะ
เราอยากเห็นเขาจบแล้วเขาจบโดยมีอย่างน้อยสุดก็คือเป็นพลเมืองที่เหมือนคนอื่นๆ
อืม
สามารถใช้วุฒิไปทำงานทำการได้
ครับ อืม
นะครับไม่ใช่เป็นพลเมืองชั้นสองก็คือจบแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะไปทำงานทำการได้นะครับครับ
อืมครับอืมก็เทียบโอนได้จะได้ไม่ต้องห่วงกังวลนะฮะบางคนอาจจะห่วงกังวลถึงแม้ว่า
ครับ ครับ
ในเชิงนโยบายรัฐบาลโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ประกาศไปแล้วเป็นนโยบายด้วยว่านักศึกษาที่เดินทางกลับมาจากอียิปต์เนี่ยฮะก็สามารถที่จะกลับมาเรียนต่อในเมืองไทยได้แล้วก็เทียบโอนหน่วยกิตได้อันนี้ก็ไม่มีปัญหารามคำแหงก็ยินดีเต็มที่
ครับ ครับ เชิญเลยครับ
อืมครับ
เชิญเลยครับคือถ้ามารวมกลุ่มกันมาเจอเราเราก็ยินดีต้อนรับนะครับหรือว่าจะมาแต่ละคนก็ได้เราก็ยินดีต้อนรับครับ
อืมครับ อืมครับอืมก็ยังไม่รู้ว่าจะมากันอีกหรือเปล่านะฮะ
ครับ
ไม่รู้ว่าจะมาแสดงตนเพื่อที่จะขอเรียนต่อที่ รามคำแหงอีกหรือเปล่า
น่าเห็นใจคุณเฉลียวคือมีนักศึกษาไทยจำนวนไม่น้อยที่ไปจากจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
อืมครับ อืม ครับ
นะครับไปเรียนในตะวันออกกลางบางคนไปเรียนตามในเต็นท์ค่ายอพยพนะครับ
อยู่ในเต็นท์เหรอ
อยู่ในเต็นท์อยู่ในค่ายอพยพอยู่กลางทะเลทรายเพราะว่าสาเหตุที่เขาไปเรียนตามค่ายอพยพก็เพราะว่ามหาวิทยาลัยที่เขาเรียนอยู่ในเมืองเนี่ยถูกระเบิด
อืม อืม อืมอ๋อ
นะครับหรือขาดไม่มีความปลอดภัยเพราะฉะนั้นเขาก็ย้ายตามพ่อแม่พี่น้องที่เขาย้ายไปตาม
อืม
ค่ายอพยพต่างๆนะครับ
อืมย้ายไปอยู่ในศูนย์อพยพ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าก็ยัง มี
มีครูบาอาจารย์ตามไปสอนที่นั่นตามไปสอนที่นั่นครับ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 แต่ก็ไม่สะดวกครับเพราะว่า
ตามไปสอนใน ตามไปสอนในเต็นท์ เออ อืมครับ
อยู่ในเต็นท์แบบนั้นเนี่ยก็คงยากลำบากพอสมควรนะครับแต่ต้องเห็นความมุ่งมั่นของเขานะครับ
อืมครับ อืม
แล้วผมชื่นชมเด็กกลุ่มนี้
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งเด็กกลุ่มที่ตัดสินใจไปเรียนอย่างเช่นในอียิปต์ก็ตาม
อืม
ในอียิปต์ก็ตามในซูดานก็มี
ฮะ
ในเอธิโอเปียก็มีนะครับในอิรักก็มี
อืม ซึ่งไม่ใช่ไปแล้วสะดวกสบายเหมือนไปเรียนที่ประเทศอื่นๆ
นะครับ ไม่ได้สะดวกสบายครับ ครับไม่ได้สะดวกสบายเลยครับครับแล้วชื่นชมเขาครับ
อืม แต่ว่า แต่ว่าเขาก็ยังดิ้นรนที่จะไปเรียนต่อที่นั่นเพราะว่าอย่างที่อาจารย์ว่าก็คือหลักสูตรในบ้านเราบางทีมัน
ถูกต้องครับ
ไม่สนองตอบต่อความต้องการของเขา
ถูกต้องครับครับคือไม่สนองไม่ใช่ไม่สนองตอบแต่เพียงเดียวคือไม่รับเขาด้วยนะครับ
อืมก็เลยต้องไปหาที่ใหม่ ไม่รับ
ไม่รับเขาด้วยก็คือจะไปเรียนต่อสมมติเขาจบจาก
หมายถึงว่ายังไงไม่รับ
มัธยมปลายในระดับในโรงเรียนประเภทเขาเช่นปนเนี่ยนะครับ
อืม
จะมาเรียนต่อในระดับมหาลัยเนี่ย
อ๋อ
ก็ไม่ได้
อ่าฮะ
นะครับตรงนี้ซึ่งเป็นปัญหามากๆและผมเองครั้งหนึ่งเนี่ยได้เคยมีโอกาสคุยกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาท่านจตุรนฉายแสง
อืม ครับ
นะครับท่านจตุรนทราบถึงปัญหานี้ดี
อืม
และท่านก็มีความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหานี้
ฮะ
นะครับบอกว่าจะต้องทำเรื่องการศึกษาเป็นที่รองรับสำหรับเยาวชนใน
อื ม ฮะ
พื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับถ้าไม่ทำสิ่งนี้เนี่ย
อืม
ปัญหาก็คงจะยืดเยื้อครับครับ
อืม เอาตอนนี้คือเด็กที่จบจากโรงเรียนปอเนาะมาเนี่ย
ครับ
มาเรียนต่อในมหาวิทยาลัยไม่ได้
ครับครับ
ในบ้านเราแต่ว่าที่ต่างประเทศในบางประเทศเขารองรับได้
ถูกต้องครับ มาเลเซียเขาให้ทุนครับ
ฮะ
มาเลเซียเขาให้ทุนอียิปต์เขาให้ทุน เขาให้ทุนไปเรียนต่อและบางคนไปเรียนไม่ใช่ไปเรียนศาสนานะครับ
อืม ครับ
ไปเรียนแพทย์ไปเรียนวิศวะ
อืม
ไปเรียนวิทยาศาสตร์
อืมแต่ว่าที่ผ่านมาเราก็เข้าใจว่าเอ๊ะเด็กจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปเรียนต่อในไปต่อที่ลิเบียไปต่อที่อียิปต์ก็เข้าใจว่าไปเรียนศาสนา
ครับ ไม่ใช่ครับ
อืม
มีหลายคนที่เราเจอกันในครั้งที่ผมที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ
ครับ
มีทั้งเรียนแพทย์ก็มี
อืม
วิศวะก็มีนะครับวิทยาศาสตร์ก็มี
ครับ
นะครับบางคนไปเรียนสาขาวิชาคณิตศาสตร์อย่างนี้เป็นต้น
อืม
นะครับซึ่งเราก็บอกเอ๊ะทำไมไม่เรียนเมืองไทยเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาเรียนเมืองไทยไม่ได้เพราะเขาต่อไม่ได้
อืมฮะ
วุฒิเขาไม่ได้รับการยอมรับ
อ๋อฮะก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันอืมอืม
นะครับครับ ครับครับ
อาจารย์ปีนี้มหาลัยครบกี่ปีแล้วตั้งมากี่ปีแล้วฮะ
ปีนี้วันที่ 26 พฤศจิกายนนี้ก็เป็น 42 ปี
26พฤศจิกา
ถูกต้องครับ
42 ปีแล้ว
42 ปีครับ 42 ปีซึ่งเหตุที่เป็นวันที่ 26 ก็เพราะว่าเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืมครับ อืม
และสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีนาถทรงเสด็จไปที่รามเมื่อปี 2518 นะครับวันที่
อ๋อครับ
26 ไปพระราชทานปริญญาบัตรครั้งแรก
ถือเป็นวัน
ถือเป็นวันสถาปนาของรามคำแหงครับ
สถาปนารามคำแหง
ครับ
ครบรอบ 42 ปี
ครับ
นานพอสมควรตอนนี้มีบัณฑิตที่ผ่านจากดินแดนแห่งนี้ไปเท่าไหร่แล้วครับอาจารย์ครับ
ก็มีบัณฑิตที่จบเนี่ยก็ประมาณ 800,000 กว่าคน
อืม
นะครับ 800,000 กว่าคนนี้เนี่ยจากจำนวนทั้งหมดตั้งแต่ ปีที่เราก่อตั้งปี 14 เป็นต้นมา
อืมครับ
จนกระทั่งทุกวันนี้นะครับแต่ว่ามีคนที่สมัครเรียนรามเนี่ยนะครับอย่างน้อยผ่านรั้วรามจบบ้างไม่จบบ้างเนี่ยนะครับ
อืม ฮะ ฮะ
คุณเฉลียว คิดว่าถึง2 ล้านไหมครับ
<laughs> เขาเคยพูดกันเล่นๆไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จประการใดนะเขาบอกว่าคนที่ เข้ารามเนี่ยคือเข้าง่ายแต่ออกยาก
ครับ
โอกาสที่จะเรียนจบเนี่ยก็ประมาณสัก 10%
ครับครับ
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าอาจารย์นะ
คือตั้งแต่ก่อตั้งมาจนกระทั่งทุกวันนี้เนี่ยมีผู้ที่มาสมัครเรียนรามแล้วทั้งสิ้นเนี่ย
อืม ครับ
3,600,000 กว่าคน
3,600,000
3,600,000 กว่าคนถือว่าจบไปประมาณ
อ่าฮะ
800,000 ครับ
ประมาณ 800,000ครับก็ประมาณสัก20
ครับครับ
กว่าเปอร์เซ็นต์ที่จบไปนะฮะ
ครับครับ ครับครับครับ
ปีนี้ครบ 42 ปีมีเตรียมที่จะจัดอะไรเป็นพิเศษไหมอาจารย์ฮะ
เราก็มีการเตรียมการที่จะมีเรื่องงานวิชาการ
อืมครับ
นะครับซึ่งจะมีการจัดงานแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องงานวิชาการมีการประชุมมีการจัดเสวนา
อืมครับ อืม
นะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีการพบปะศิษย์เก่านะครับศิษย์เก่าซึ่งบางคนก็ประสบความสำเร็จ
อืม ครับ
ในชีวิตนะครับเราจะมีมอบรางวัลดีเด่นให้กับศิษย์เก่า
อ๋อฮะ
นะครับยกตัวอย่างเช่นคุณระดาวันหลวงอาจซึ่งเป็นผู้รักษาศาลแพ่ง
ครับ อืม
อยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับ
อ๋อครับ
ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นผู้หญิงเก่งคนหนึ่งนะครับซึ่งสร้างตัวเองแล้วก็ใช้ได้มีโอกาสที่มาเรียนรามจนกระทั่งประสบความสำเร็จในชีวิต
อืม ครับ อืม
จากเด็กดอยจากเด็กจากผู้หญิงที่ทำงานในโรงงานแต่ทุกวันนี้เนี่ยท่านเป็นผู้รักษาแล้วนะครับ
ครับ อืม อืมอืมก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับที่
ครับครับครับ ครับ
รามคำแหงเนี่ยสร้างลูกศิษย์มาเยอะเลยนะครับ ก็เห็นพูดกันเล่นๆเมื่อ 2-3 ปีก่อนบอกว่าอาจจะ ถึง ล้านคนในอีกไม่นานนี้ด้วย
ครับครับ
ครับ
ครับ
ครับเอาละครับนี่คือบทบาทของสถาบันการศึกษานะครับที่เรียกกันว่ามหาวิทยาลัยประชาชนนะครับก่อตั้งมา ครบรอบ 42 ปีปีนี้นะครับแล้วก็จะจัดกิจกรรมในช่วงของปลายปีนี้นะครับ
ครับ
ก็ เตรียมตัวพร้อมนะครับในการที่จะรับ AEC แล้วก็ไม่ใช่เพิ่งจะเตรียมวันนี้ก็เตรียมมาโดยตลอดแล้วนะครับก็
ยังไงก็ฝากคุณเฉลียวบอกบรรดาผู้นำท้องถิ่นด้วยนะครับที่จบรามมาเชิญนะครับวันที่26เราเจอที่รามครับ
ครับ ครับ นะฮะ วันที่ 26 พฤศจิกายนนะฮะ
ครับ ครับครับ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับเวลาของรายการผู้นำทำจริงวันนี้หมดลงเพียงเท่านี้นะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับอนาคตท้องถิ่นคืออนาคตประเทศไทยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ